สวัสดีครับแฟนเพจแฟนช่อง และลูกค้าทุกช่องทางนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รถบรรทุกดีๆแหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนักนะครับ คิดถึงรถบรรทุกคิดถึงเรานะครับรถบรรทุกดีๆสอบถามได้ทุกช่องทางนะครับทั้งเบอร์โทรทั้ง Line แอดและ Inbox นะครับ คลิปนี้นะครับพามาชมรถหัวลากนะครับ ทั้งหัวลาก10ล้อและหัวลาก6ล้อนะครับสำหรับหัวลาก10ล้อนะครับมี Hino FM1A 344 แรงม้านะครับมีปี 59 60 และ ISUZU GXZ นะครับ360 แรงนะครับมีตั้งแต่ปี 55 ถึงปี 60 เลยมีหลายคันหลายหัวนะครับ และ Hino FM 2P 380 แรงนะครับ มีหลายหัวนะครับปี 56 57 แวะชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับพิกัดรถบรรทุกดีๆพิมพ์รถกดนำทางมาได้เลยส่วนสายด่วนโดยตรงกับเฮียนะครับ 0977893235 เบอร์โทรติดต่อเพิ่มเติมในช่องคำอธิบายนะครับส่วน Line แอดที่อยู่บนหน้าจอนะครับเป็น Line แอดร้าน สามารถแอดเข้ามาขอรูปและรายละเอียดรถเบื้องต้นก่อนได้ยังไงแนะนำให้มาชมรถนะครับเพราะว่ารถเยอะจริงๆนะครับรายละเอียดเยอะมากๆก็มีลูกค้าบางส่วนนะครับ มัดจำเข้ามาบ้างแล้วนะครับใครสนใจไม่ว่าจะเป็นเคสเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ เรายินดีต้อนรับทั้งหมดนะครับ สามารถมัดจำเบื้องต้นได้นะครับในกรณีที่ไม่ผ่านนะครับทางร้านคืนมัดจำเต็มจำนวนนะครับกรณีที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับสามารถแอดไลน์ร้านนะครับ ส่งหลักฐานการโอนเงินเดี๋ยวเราส่ง สัญญามัดจำให้นะครับและเซ็นกลับมานะครับ สนใจยังไงทักถามได้เลยนะครับเบื้องต้นเราทำราคาไว้ใน LINE Shop นะครับสามารถเข้าไปดูใน LINE Shop ก่อนได้ ด้านหน้าร้านนะครับตรงนี้จะเป็นหัวลาก6ล้อทั้งหมดนะครับ ทั้ง Hino และ ISUZU ตัวหัวลาก6ล้อก็จะมีปี 65 และ 64 นะครับตัว Hino จะเป็น เครื่อง 260 นะครับ FG8J ตัวนี้ จะตัวเก่าสุดนะครับปี 58 สนใจยังไงครับสอบถามเข้ามาได้นะครับส่วน ISUZU นะครับ240 แรงนะครับเป็นปี 65 ไมล์น้อยทุกคันหลักหมื่นทุกคันเลยนะครับน้อยสุดจะประมาณ 20,000 กว่า แวะชมรถได้ทุกวันนะครับพิกัดรถบรรทุกดีๆนะครับพิมพ์แล้วกดนำทางมาได้ส่วนหางนะครับช่วงนี้ หางที่เยอะสุดนะครับจะเป็นหางแท้ง โดยเฉพาะหางแท้งน้ำมันพืชนะครับสามเพลาทั้งหมดนะครับและหางแท้งน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งดีเซลและก๊าซโซลีนนะครับ รายละเอียดหางแท้งนะครับแท้งน้ำมันแล้วก็มีปี 51 52 และ 58 นะครับส่วนหางแท้งน้ำมันพืชนะครับมี 8 น็อตกับ 10 น็อตนะครับมีตั้งแต่ปี 50 ยังปี 63 นะครับสนใจใช้กี่หัวใช้กี่หางนะครับ สอบถามเข้ามาได้หรือมองหารถบรรทุกแบบอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น4ล้อ6ล้อหรือ10ล้อ ทุกแบบทุกตัวถังนะครับทางร้านต่อตัวถังนะครับเองสนใจยังไงนะครับทักถามได้เลย 0977893235 สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ